สวัสดีครับพ่อก็บ่าวมลฟาร์มครับวันนี้จะผึ้งแล้วครับ ผึ้งโพรงไทยครับผึ้งหลังนี้เขาอยู่ประมาณ6-7 เดือนแล้วครับ เดี๋ยวเปิดลุ้นด้านใน นี่ครับลักษณะภายในก็ได้มีรวงคาดมาครับ
ทำก็
ผึ้งหลังนี้ก็รวงคาดลงมาครับเพราะว่ามันโทษแสงแดดในช่วงฤดูร้อนครับโทษแสงแดดเยอะ ทำการตัดกันเลยครับตัดส่วนที่คาดก้นก็ได้เอาไว้มันได้ไม่ต้องกรีดกันเลย
นี่คือน้ำไหมเนี่ย
น้ำเพี้ยนะ น้ำพึ่งพี นี่ครับน้ำผึ้งทั้งหมดเลยครับส่วนที่คาดลงมาก็ ตัดชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปก็ส่วนล้างเหมือนที่คาดส่วนนี้ก็เป็นตัวอ่อนครับหลังนี้ นี่ตัวอ่อนครับ ชิ้นต่อไปที่คาดก็เป็นตัวอ่อนเหมือนกันครับชิ้นนี้ ตัดชั้นต่อไปครับก็เป็น ตัวอ่อนอยู่ครับ ตัดออกมาแล้วครับตัวอ่อน
เห็นน้ำ
หัวน้ำครับชิ้นนี้หัวน้ำไม่ใช่ตัวอ่อน ชั้นต่อไปก็เป็นหัวน้ำทั้งเพศเหมือนกันครับ มันตัดไม่ต้องไปถึงไม้เลยไงมันได้ตัดไม้ ตัดถึงไม้มันตัดหญ้าติดไม้ นี่ครับปิดตาผังเพนเลย ถึงต่อไปครับ ถึงนี่ก็เป็นหัวหนามผึ้งถังเพนเหมือนกันครับ จะเป็นหน้าที่เกิดที่ยับบอกฟันนี้เลย นี่ครับปิดตาข้าวสวยเลยครับ ผลควันครับผลควันเล็กน้อย หัวน้ำถังเพนเมื่อตัดมาได้เลย ชั้นต่อไปหัวน้ำถังเพนเลยครับ แต่ระหว่างชั้นติดกันอยู่ระหว่างเพน นี่ครับปิดออกมาเพนได้ก้อนยาวเลย เขี่ยร้องอ่ะ ชั้นต่อไปครับชั้นต่อไปก็เป็นหัวน้ำทั้งแผ่นเหมือนกันครับ ปิดตาข้าวสวยครับหัวน้ำผึ้ง มันแบ่งครึ่งถึง เป็นควายลั่งไว้ก่อน อันนั้นเนี่ย นี่ตัวอ่อนครับชิ้นนี้ ตัดกับหัวน้ำครับ หัวน้ำไอ้นี่ด้านหลังมันคาดไปครับซึ่งด้านบนก็เลือแต่หัวน้ำแผงขาเนี่ยครับ ชั้นต่อไปครับ
ไม่ต้องแบ่งมั้งไม่มี
เบ่งกันเลยนะเนี่ยขนาดนั้นเนี่ย เบ่งไปก็ ข้างในไม่รู้อยู่คือ นี่เช็ดออกมาเป็นหัวน้ำของเพศเหมือนกันครับ ตอนหลังมันคาดไปแล้ว ถึงนี่ก็หัวน้ำเหมือนกันครับ นั่นแหละตัดให้กล้องยาวลงมาเลย เราแบ่งครึ่งครับแบ่งครึ่งแล้วก็ตัดตัวอ่อนออกมา ตัวอ่อนแผ่นนี้ช่วยครับ เราพึ่งเยอะครับแผ่นตัวนี้ช่วย ต่อไปก็ตัดหัวน้ำแล้วครับ หัวน้ำไม่ใครได้เท่าไรเลยครับหัวด้านในซึ่ง แบ่งครึ่งยาวลงมาเลย ตัดตัวอ่อนครับ ไม่ขายขึ้น ตัวอ่อนก็สวยครับแผ่นนี้เยอะอยู่ ตัดหัวน้ำครับทีนี้ หัวน้ำพี่ ใส่ไปทั้งหัวน้ำไปก็ นี่ก็เตะเป็นไหนนี่เป็นเดียว
โอ้หมดเลย
เป็นในส่วนใหญ่เป็นน้ำผึ้งถังแผ่นพี่ ตามมุมตึงแต่เพื่อนว่าเว้นไว้ข้างนอนนี่เพราะอะไรอ่ะ เราคอยเว้นข้างในมันไม่ได้อะน้ำผึ้งฟรี นี่ครับอ้อมมาแล้วครับแผ่นนี้น้ำผึ้งถังเพเมื่อนครับ น้ำผึ้งถังหมดถังแผ่นเลยสวยครับแผ่นนี้ อย่างฮิตก่อนละอย่างติ้งก่อน นู่นอย่างติ้งก่อนอย่างติ้งข้างในกับน้ำผึ้งถังติ้งเหมือนครับ นี่ออกมาแล้วครับ สวยอยู่ครับติ้งนี้ นี่ครับส่วนที่เหลือด้านในเราจะวายเพื่อแม่ผึ้งของเราหนีรังครับ เราจะวายเท้านี้ครับมีทั้งตัวอ่อนทั้งหัวน้ำว่านครับ วิธีการจับผึ้งรังนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าเคยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ